วัสดีค่ะพี่ยาย่าจากประเทศอังกฤษค่ะวันนี้พี่ยาย่ามาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับทุกคนเช่นเคยค่ะนะคะก่อนนอนนะคะเราเคยสังเกตตัวเองไหมว่าเราทำอะไรก่อนนอนนะคะเราพูดอะไรเราดูอะไรเราฟังอะไรก่อนนอนนะคะการที่ก่อนที่เราจะนอนถ้าเราทำบางสิ่งบางอย่างนะคะมันจะเป็นการที่เรานะคะดึงดูดอัตโนมัติทุกคนคะการนอนสำคัญมากนะคะก่อนที่เราจะเข้านอนถ้าเราทำสิ่งนี้นะคะจะทำให้เราดึงดูดความซวยดึงดูดเรื่องร้ายๆดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเรานะคะสิ่งที่เราไม่ควรทำก่อนนอนวันนี้พี่ยาย่ามาแบ่งปันนะก็คือก่อนนอนห้ามเราดูทีวีที่มันทีวีหรือว่าเปิดมือถือ YouTube ดูหนังที่มันเป็นเรื่องร้ายๆเรื่องลบๆข่าวร้ายๆฆ่ากันตายคนหายนะคะ หรือรถชนข่าวพวกนี้หรือสิ่งดีๆที่มันไม่เกิดขึ้นกับเราเลยถ้าเราดูพวกนี้นะคะถ้าเรายิ่งไปดูข่าวลบๆนะคะติดตามอยากรู้เรื่องสิ่งเหล่านี้นะคะมันจะทำให้เรานะดึงดูดเข้ามาอัตโนมัตินะคะมันจะทำให้เราดึงดูดเข้ามาอัตโนมัติเพราะฉะนั้นก่อนนอนนะคะก่อนนอนเราไม่ควรที่จะเอาบางคนเล่นเกมนะคะบางคนเล่นเกมที่มันเป็นเกมที่แบบเครียดเกมที่มันแบบสู้นะสู้หนักๆเกมที่มันเครียดมันก็จะทำให้เราเครียดนะทำให้เราสมองไม่โล่งก็นอนไม่หลับเราควรดูช่วงกลางวันได้ค่ะแต่ก่อนนอนก่อนนอนถ้าเราอยากดึงดูดเรื่องดีๆเข้ามาเราอย่าดูข่าวลบๆหนังลบๆพวกนี้นะคะหรือ ดูมือถือนะคะจนเราหลับไปแบบนี้ก็ไม่ดีเพราะรู้หรือไม่ว่าช่วงที่เรานอนจิตใต้สำนึกของเรา เขาจะเปิดรับสิ่งต่างๆเข้ามาได้ง่ายมากเลยค่ะนะคะยิ่งเราดูข่าวลบๆข่าวฆ่ากันตายคนหายนะคะรถชนกันมันจะถูกดูดเข้ามาในจิตใต้สำนึกของเราอัตโนมัตินะคะมันจะ ดึงดูดเข้ามาอัตโนมัติเพราะมันเป็นการโปรแกรมจิต เหมือนกับเราเป็นการโปรแกรมจิตถ้าเราไปดูสิ่งนี้นะยิ่งเราไปเคยสังเกตตัวเองไหมคะยิ่งเราอยากรู้เรื่องของชาวบ้านเราไปดูเรื่องของชาวบ้านที่เขานะคะที่เขามีข่าวร้ายๆข่าวไม่ดีนะคะเราไปพูดง่ายๆว่าเราไปเผือกเรื่องชาวบ้าน เราไปเผือกเรื่องชาวบ้านไปยุ่งเรื่องชาวบ้านนะคะเคยสังเกตตัวเองไหมเราไปฟังรับรู้นะคะไปนั่งฟังไปนั่งเหมือนกับเป็นศิลานีไปนั่งเป็นศิลานีอุ้ยนะรับเรื่องของเขามา พอเรามานอน ตื่นเช้ามาเรารู้สึกปวดหัวเรารู้สึกเหนื่อยเรารู้สึกเพลียนั่นคือเราไปรับสิ่งที่ ร้ายๆสิ่งลบๆเข้ามาในชีวิตของเราเพราะเราไปดึงดูดเข้ามานะคะก่อนนอนนะคะก่อนนอนเราควรจะซอฟสบายๆก็คือไม่เอาเรื่องที่มันเครียดเข้ามานะคะไม่เอาเรื่องที่เครียดไม่ดูข่าวฆ่ากันตายหรือไปฟัง เรื่องเล่าหนังเรื่องเล่าเรื่องผีที่มันแบบที่มันสยองเรื่องผีนะคะพอเขาพูดทีเราตกใจอย่างนี้นะคะเราไม่ควรนะคะหรือไปดูข่าวที่มันลบๆข่าวรถชนข่าวฆ่ากันตายแบบนี้ก่อนนอนนะคะมันจะทำให้เราเปิดจิตนะคะโปรแกรมจิตของตัวเองโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นก่อนนอนเราห้ามทำสิ่งพวกนี้นะคะก่อนนอนเราควรจะโปรแกรมจิตตัวเองในด้านดีก็คือเราอาจจะฟังเพลงบรรเลงนะคะเพลงแคนนอนก็ได้เพลงบรรเลงหรือเรานะต้องนั่งหรือเราอาจจะนั่งสมาธินะนั่งสมาธิแล้วขอบคุณทุกสรรพสิ่งขอบคุณร่างกายของเราเราควรจะเป็นเหมือนกับคูณดาวค่ะทุกคนค่ะการที่เราจะเข้านอนนะคะก็คือโปรแกรมตัวเองแบบนี้นะคะก็คือฟังซอฟๆฟังเพลงนะบรรเลงแบบแคนนอนแบบนี้นะคะแล้วก็นะนั่งสมาธิก็ได้หรือสวดมนต์ภาวนานะสวดมนต์ภาวนาขอพรนะแล้วก็ขอบคุณร่างกายขอบคุณทุกสรรพสิ่งหรือขอบคุณสิ่งที่ดีๆที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นเอาในแต่ละวันเราจะมีเรื่องดีๆให้เราได้ขอบคุณมากมายนะอย่างเช่นพี่ยาย่านะคะ ลูกของพี่ยาย่าไปอย่างเงี้ยไปเลสเตอร์อย่างเงี้ยเขาซื้อเขาซื้อขนมซื้อของมาฝากพี่ยาย่านี่ก็เป็นเรื่องดีพี่ยาย่าก็ขอบคุณรู้สึกซาบซึ้งใจที่เรามีลูกน่ารักนะคะที่เขาทำแบบนั้นเราเราไม่ได้บอกอะไรเขาเลยนะเขาไปเล่นโบลิ่งเงี้ยเขาก็ซื้อมาให้เราแบบนี้โดยที่เราไม่ได้ขออะไรเลยเรารู้สึกซาบซึ้งใจแล้วก็ขอบคุณหรือลูกค้านะคะลูกค้ามาทำเล็บกับพี่ยาย่านะคะราคาค่าทำมันสี่สิบปอนด์ลูกค้าให้พี่ยาย่าสี่สิบห้าปอนด์แบบนี้พี่ยาย่าก็รู้สึกซาบซึ้งใจรู้สึกสำนึกนะรู้สึกสำนึกว่าหุยเราโชคดีจังเลยเราโคตรโชคดีจังเลยรู้สึกมีความสุขเหลือเฟือคือเราต้องปล่อยคลื่นแบบนี้ก่อนนอนมันเป็นการนะโปรแกรมจิตของเราในด้านดีเพื่อที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราแต่ในทางกลับกันถ้าเราไปดูเอาไปดูข่าวลบๆนะคะข่าวลบๆเรื่องของชาวบ้านนะคะเรื่องที่มันไม่ดีคือเรื่องร้ายๆเรารู้ว่าเรื่องไหนมันไม่ดี คนตบตีกัน หรือเราไปยุ่งของเรื่องของคนอื่นแบบนี้ เอาเราไปรับทุกข์อย่างเงี้ยกับคนอื่น เขามาปรับทุกข์ว่าสามีเขานอกใจโน่นนี่นั่น เราก็ไปปรับทุกข์ไปใส่อารมณ์กับเขานะคะ ถ้าเราไปปรับทุกข์ใส่อารมณ์กับเขานะคะ อีกไม่นานชีวิตเราก็จะเป็นเหมือนเขา เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะไม่โปรแกรมจิตตัวเองก่อนนอนแบบนี้ ก่อนนอนเราต้องโปรแกรมจิตตัวเองด้วยนะคะด้วยการที่เราคูณดาว การที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิ หรือเราไม่ทำสิ่งเหล่านี้ เราก็ไม่ต้องดู เราก็นอนหลับนะ นอนหลับขอบคุณตัวเองไปเลยแบบนี้ก็ได้ หรือจะฟังเพลงแคนนอนเบาๆนะคะ ไปด้วยนะคะ แต่บางคนในทางกลับกันชอบนอนดูทีวี เอานอนดูทีวี เปิดหนัง เปิดโน่นนี่นั่น หลับนะคะ หลับคาทีวีบางคน แล้วเราไม่รู้ด้วยว่าทีวีมันน้ำมัน รีอะไรบ้าง หรือมันจะมีข่าวลบๆ ข่าวโน่นข่าวโน่นนี่นั่น หรือโฆษณานะ บางครั้งทำไมเราอยากได้สิ่งนี้จัง เพราะมันถูกโปรแกรมจิตเข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราง่ายมากค่ะทุกคนคะ เราตื่นเช้ามา เอ๊ะ เราทำไมอยากกินอันนี้ เอ๊ะ เราทำไมอยากซื้อสิ่งนี้ นั่นแหละ เพราะว่าเรานอนดูทีวีจนเราหลับ พอเราหลับเราไม่รู้อะไร แต่จิตใต้สำนึกของเราไม่หลับนะ เขาก็จะโปรแกรมจิตของเรา เขาเหมือนเป็นโปรแกรมจิตเราอัตโนมัติ พอเราหลับคาทีวี ทีวีเปิดเอาโฆษณา เอามีโฆษณามันฝรั่ง โฆษณาน้ำดื่ม โฆษณาอาหาร โฆษณานะเสื้อผ้า นะ เราตื่นเช้ามาเราอยากซื้อเราอยากกินสิ่งนี้โดยไม่รู้ตัว เพราะอะไร เพราะมันเป็นโปรแกรมจิตตัวเองอัตโนมัติไปแล้ว เพราะฉะนั้นห้ามเปิดทีวีทิ้งไว้หรือวิทยุหรือมือถือทิ้งไว้จนตัวเองหลับ เพราะมันจะเป็นการสั่งจิตของเราให้ดึงดูดสิ่งไม่ดี ดึงดูดเรื่องซวยๆเข้ามาในชีวิตของเรา เคยสังเกตไหม เวลาที่เราตื่นมาแล้วเราอารมณ์ไม่ดี แสดงว่าเราไปรับเรื่องไม่ดีตอนช่วงที่เราก่อนนอน เราเรานึกถึงอะเวลาที่เราก่อนนอนเราเรานึกถึงสิ่งที่มันไม่ดี เรานึกถึงมันก็เลยตอนเช้ามาทำให้เราอารมณ์ไม่ดีรู้สึกเหนื่อย รู้สึกเพลีย รู้สึกไม่สบายใจ แล้วเราก็นะคะ แล้วเราก็ จะรู้สึกไม่ดีทั้งวันเลย เวลาที่เราไปทำงาน เราเห็นสิ่งโน้นนี่นั่น เราก็จะรู้สึกหงุดหงิด หรือมีคนทำให้เราหงุดหงิดหัวเสียมากขึ้น หรือไปทำงานอย่างเงี้ยรถติด เราก็จะหัวเสียอารมณ์ไม่ดีนะ หรือฝนตกเราก็จะบ่น ตัดพ้อต่อว่านะ เออ รถติดฝนตก โอ้ยสวยจังเลยวันนี้ มันก็ยิ่งสวยขึ้น เพราะฉะนั้นเราอย่าโปรแกรมจิตตัวเอง นะเราอยากโปรแกรมจิตตัวเองทั้งๆที่เราไม่อยากจะทำเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นเราจะต้องก่อนนอนจะต้องนะคะคูณดาวนะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่งนั่งสมาธิแบบนี้ค่ะหรือสวดมนต์จะเป็นการสงบจิตสงบใจของเราทำให้จิตใต้สำนึกของเราเขาผ่อนคลายนะคะจะได้มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะเวลาที่เราตื่นขึ้นมาเราจะสดชื่นสังเกตไหมเวลาวันไหนที่เรานอนด้วยความสบายใจไม่เครียดนะเราอารมณ์ดีเรามีความสุขเราขอบคุณตัวเองขอบคุณทุกสรรพสิ่งเราสวดมนต์หรือวันไหนเราสวดมนต์นะเราสวดมนต์นั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งตื่นเช้ามาเราจะสดชื่นนอนหลับสบายและเราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาทั้งวันเลยนี่คือการที่เราทำสิ่งดีๆก่อนนอนแต่ถ้าเรานะโปรแกรมจิตตัวเองอัตโนมัติด้วยการดูสิ่งไม่ดีเรื่องลบๆนะเราก็จะดึงดูดเหมือนกันตื่นเช้ามาเราจะปวดหัวหัวเสียอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดนะเราไปทำงานก็อารมณ์ไม่ดีวันนั้นเป็นวันที่ไม่ดีของเราเลยเพราะฉะนั้นเราอยากอารมณ์ดีมีความสุขดึงดูดสิ่งดีๆดึงดูดโชคดีเข้ามาในชีวิตของเราก่อนนอนให้เราคูณดาวนะคะนั่งสมาธิขอบคุณทุกสรรพสิ่งนะคะแล้วหรือไม่ก็สวดมนต์ภาวนาหรืออธิษฐานจิตแบบนี้ก็ได้แล้วแต่ศาสนาใครศาสนามันนะคะเราก็ทำแบบนี้ก่อนนอนแล้วเราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราลองเอาไปทำนะเพื่อนๆลองเอาไปทำดูพี่ญาญ่าก็เอามาแบ่งปันเพราะทำแล้วมันดีจริงๆค่ะทำแล้วมันทำให้ชีวิตของเราดีเรามีความสุขทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราคนดีๆนะการงานการเงินเพื่อนดีๆอย่างเงี้ยเข้ามาในชีวิตของเราแม้แต่โอกาสดีๆค่ะทุกคนค่ะนะคะก็จะมีคนยื่นให้เราเพราะฉะนั้นนะคะเราลองทำดูนะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องแมวไปแล้วค่ะบ๊าย